ค่ะวันนี้เราจะมาดูสกุชี่แช่ตู้เย็นกันนะก็สกุชี่อย่างแรกที่เราจะแช่ตู้เย็นก็คือบัชบัน slow อยู่แล้วด้วยจะเป็นยังไงเราอยากรู้ นี่นะ ก็อันต่อไปที่เราจะเอาก็คืออันนี้นะ ที่ถ่ายเอาไปในคลิปที่แล้วสกุชี่ตัวกาแฟสีชมพูนะเราไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรเราจะพูดอย่างนี้พอ อันต่อไปก็จะเป็นถ้วยกาแฟเหมือนกันนะเราเรียกมันว่าตัวถ้วยกาแฟเราไม่รู้ตัวอะไรหรอก สีฟ้า แล้วเราไปแช่ตู้เย็นกัน นี่นะเราจะแช่ตู้เย็นนี่นะตอนนี้มันก็อยู่ในตู้เย็นแล้วเห็นไหมอันนี้บัชบัน อันนี้ตัวถ้วยกาแฟที่เราบอกของตัวนะแต่เรามาดูกันตอนที่มันได้แล้ว นี่นะก็จะได้แล้ว เรายังไม่อันนี้เราแช่ยังไม่ถึง5 นาทีเลยเราต้องรีบแล้ว ต้องแช่ในห้องฟรีซอะเดี๋ยวเราให้ดู นี่นะมันก็จะได้แบบนี้อันนี้เราแช่แป๊บเดียวเองแช่ประมาณสัก 2-3 นาทีเองต้องรีบวิ่งแบบสโลว์มากอะ ดิเอามาดูนี้อันนี้เย็นนะ อันนี้แบบสโลว์ขึ้นเยอะนะ อ่ะดูนี้อ่ะ อุ้ยสโลว์อะแต่ว่าถ้าแช่อันนี้นานๆนะสโลว์แน่สโลว์เยอะกว่านี้แน่นอน สโลว์แบบไม่ขึ้นเลยมากกว่านะสมมุติถ้าแช่มาสัก5 นาที 10 นาที ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะก็บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะ ฝากกดไลค์และกด Subscribe หรือไม่ก็กดติดตามด้วยนะก็ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ